เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ คันนี้ Honda Civic ครับ พร้อมใช้เลยราคาไม่แพง Civic อี เค ครับ ปี เก้าหก เครื่อง บี ยี่สิบ บี นะครับ เกียร์ออโต้ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูกๆกันไปเลยครับ เครื่องดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบครับ ขับสบาย สีสันก็ตามสภาพนะครับ ก็มีพองมีเม็ดมีตำหนิบ้างนะครับ ตัวสีนะครับไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าติเรื่องสีก็ผ่านก่อนได้นะครับ คันนี้ลองดูคันอื่นก่อนได้ครับ คันนี้สีเป็นเม็ดครับพองๆนะครับ ถ้าไม่ชอบเรื่องสีก็ผ่านก่อนได้นะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ ล้อนะครับ ขอบ สิบห้า สวยๆครับ ภายในสะอาดเบาะหนังแอร์เย็นกระจกไฟฟ้า ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ เลี้ยวสุดด้านขวามีดังนะครับ เลี้ยวสุดด้านขวามีดัง เล่มเอกสารครบครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีพฤศจิกาหกห้าครับ เดือนพฤศจิกาปลายปี ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงกันได้ครับ ประกอบการตัดสินใจพิกัดดูรถอยู่ลาดพร้าวนะครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ก็เพียงมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปมาให้เลือกใหม่ๆทุกวันครับ มีตัวเลือกใหม่ๆมาให้เลือกกันทุกวัน คันนี้ครับนี่ครับสีตำหนิพองๆนะครับ ตามนี้เลยนี่นะครับ ดูกันเรื่อยๆครับ โดยรวมแล้วก็ถ้าไม่ติเรื่องสีก็โอเคครับ แล้วก็มีเลี้ยวดังนะครับ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ เอาไปเก็บงานดูนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ก็วิ่งใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าไม่เก็บงานก็ยังวิ่งได้อยู่สำหรับท่านที่หารถราคาถูกไปใช้งานนะครับ ก็ขายกันตามสภาพนี่นะครับ ห้องเครื่องตามนี้เลย สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ